ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาด้าก็จะมาลองทา Dior Forever เบอร์ สองร้อย นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเบอร์ สองร้อย แบบนี้นะ เดี๋ยวดาด้าก็จะมาลองทาดูนะคะว่าทาออกมาแล้วนะ ว่าจะเป็นสีแบบไหนนะคะสำหรับสีปากของดาด้าที่เป็นแบบสาวที่แบบปากคล้ำมากๆนะคะ ถ้าทาออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ อ่า ตัว ตัวแท่งลิปของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ มี ซี ดี นะ Christian Dior เนาะ แพ็กเกจหรูหราหมาเห่านะคะ เปิดดูข้างในกันเลย ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทากันเลยดีกว่าค่ะ ทามาแล้วก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับ Dior Forever เบอร์ สองร้อย ค่ะ ไม่หลุดด้วยค่ะทุกคน ลิปไม่ติดออกมานะคะ เดี๋ยวจะลองแปะทิชชู่ให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ไม่มีลิปสติกติดมาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแมทที่แบบบางเบามากเลยค่ะทุกคน และด้าก็คือ love มากเลยค่ะสำหรับ Dior สีนี้นะคะ Forever เบอร์ สองร้อย ถูกใจค่ะ